ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่คิวปลาเกมนะครับ วันนี้พี่เขาจะมาเอาคันเบ็ดตัวไหนให้เราดูวันนี้
ก็แนะนำวันนี้ครับมีคันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Procyon นะครับ Procyon นี่ก็เป็นสายตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นคันที่เหมาะมากนะครับ ดูสีสันนะครับ การดีไซน์ลักษณะของ reel seat ก็เป็นเฉพาะของ Daiwa เลยนะครับตัวคันนี้เนี่ย Procyon เนี่ยครับมีเทคโนโลยีของ Braiding X นะครับ เอ็กซ์ สี่สิบห้า มี เอช วี เอฟ นะครับ เป็น High Volume Fiber เกรดสูงเลยนะครับ ซึ่ง Procyon ในคันที่ผมถืออยู่เนี่ยมีขนาดหกฟุตห้านะครับ เป็นคันหนึ่งท่อนนะครับ Medium Bed นะครับ ก็คือเป็นคัน Medium cast weight อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ Max Line อยู่ที่ สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ นี่ใส่ พี อี หนึ่ง พี อี สอง สบายครับ ซึ่งคันเนี่ยมีการดีไซน์และสีสันสวยงามนะครับ ไกด์เป็นไกด์ฟูจินะครับนะฮะไกด์ฟูจินะครับ เป็นตัว K ไกด์นะครับ ก็ลดของการสายที่จะพันตามไกด์ได้นะครับ คันเนี่ย ดูลาย blank นะครับ สวยงามมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ตัว Procyon นี่ก็นิยมทั่วไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นการสายตีเหยื่อปลอมเนี่ยไม่ควรจะพลาดนะครับคันแบบนี้นะฮะดูสีนะครับ มี nut ออกแบบดีไซน์อลูมิเนียมนะครับ สวยงามครับผม ซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับอ่าซึ่งขึ้นตรงอยู่กับใน ดี ที เอส ของเรานะครับ มีหลาย ๆ ร้านด้วยกันในวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับ ราคามาอยู่ที่พันต้นๆถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ
ฟูจิไกด์